พายุหิมะนอกฤดูกาลพัดถล่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ส่งผลให้เครือข่ายทางด่วนหลายสิบสาย และระบบรถไฟความเร็วสูงต้องหยุดชะงัก ทางการเร่งระดมเจ้าหน้าที่พร้อมอุปกรณ์เก็บกวาดหิมะบนถนน ที่นครฮาบินมณฑลเฮหลงเจียงเผชิญกับพายุหิมะและลมเย็นยะเยือก ส่งผลให้การจราจรทางถนนหยุดชะงัก ทางด่วนหลายสิบเส้น และระบบรถไฟความเร็วสูงอีก 14 แห่งเป็นอัมพาต เที่ยวบินหลายร้อยเที่ยวต้องชะงัก โรงเรียนหยุดการเรียนการสอนหลายแห่ง เจ้าหน้าที่เตือนให้ประชาชนอยู่ในบ้าน พายุหิมะกระทบหลายพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน เช่น มองโกเลียใน เหลียวหนิง จีหลิน และเฮหลงเจียง ล่าสุด ทางการจีนได้ส่งเจ้าหน้าที่ 105,000 นาย พร้อมด้วยเครื่องกวาดหิมะ 20,000 ชุดทำความสะอาดถนน คาดว่าพายุหิมะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนจะค่อยๆ อ่อนกำลังลงใน 2-3 วันข้างหน้า และจะเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกของประเทศบริเวณมณฑลซินเจียงต่อไป